ทุกคนลองสังเกตไปถึงสิ่งของเครื่องใช้รอบๆตัวเรานะฮะ จะเป็นอะไรก็ได้ครับ แปรงสีฟัน หม้อหุงข้าว กาต้มน้ำ ยารักษาโรค ของใช้อุปโภคบริโภคต่างๆนะฮะ หรือว่าจะเป็นแบบถังขยะอะไรอย่างเงี้ยนะ คือ ผมเชื่อมากๆว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่สั่งของพวกนี้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ขายสินค้าชื่อดังๆต่างๆเนี่ย มันจะต้องมีของสักชิ้นในบ้านที่เคยผ่านคลังสินค้าของ WHA นะครับ แล้วไม่ใช่แค่ของใช้พวกนี้นะ มันอาจจะรวมถึง gadget ทีวีหรือมือถือที่คุณกำลังดูคอนเทนต์นี้อยู่ รถที่คุณขับไปทำงานทุกวัน หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่ถูกเก็บอยู่บนคลาวด์ก็อาจจะอยู่ที่ Data Center ของ WHA ก็ได้ แต่ทีนี้เวลาเราพูดถึงชื่อองค์กรเนี่ย คนส่วนใหญ่นึกถึงอะไรครับ ถ้าผมนึกถึงพี่จูนจรีพรครับ CEO ของเขานั่นเอง เพราะเรามักจะเห็นเขาไปโผล่ตามรายการพอดแคสต์ให้สัมภาษณ์ตามที่ต่างๆ ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆมีคนจำนวนน้อยมากเลยนะ ที่รู้ว่า WHA เนี่ยทำอะไร จากที่เราไป research มานะ เราค้นพบว่า WHA เนี่ยจริงๆเป็นองค์กรระดับแสนล้านนะทุกคน ใช้คำว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลย ที่ทำให้ธุรกิจต่างๆรวมถึงชีวิตพวกเราด้วยสะดวกสบาย ซึ่งถ้าไม่มีเขาการทำงานของธุรกิจต่างๆ หรือเราเนี่ยอาจจะไม่ได้สบายแบบทุกวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ว WHA เขาทำอะไรกันแน่ ก่อนอื่นผมอยากจะยกตัวอย่างเหตุการณ์สมมุตินะฮะ นาย B เป็นเจ้าของธุรกิจคนหนึ่งที่กำลังประสบความสำเร็จ อยากจะขยายกิจการสร้างโรงงานสร้างคลังสินค้า สร้างศูนย์กระจายสินค้าใหม่ เพื่อกระจายสินค้าไปทั่วโลก นาย B มี2 option ให้เลือกฮะในการที่จะขยายกิจการ 1 ก็คือไปซื้อที่จ้างดีไซเนอร์ออกแบบตึก จ้างผู้รับเหมามาก่อสร้าง แล้วก็เริ่มทำเอง ถมที่ก่อสร้างจนขึ้นมาเป็นตึกเป็นสิ่งปลูกสร้างตามที่ตัวเองต้องการ กับแบบที่2 ไปหา WHA อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า WHA เนี่ยเขาจะมีคลังสินค้า 2 แบบนะครับ แบบแรกคือแบบนี้ที่เขาเรียกว่า General Warehouse เป็นแบบที่คลังสินค้ามาตรฐานที่เราสร้างเสร็จแล้วพร้อมใช้งานได้เลย กับอีกแบบหนึ่งที่เป็น Build to Suit ที่ Custom Made ตาม requirement ของลูกค้า วันนี้เราอยู่กันที่ WHA Mega Logistics Center ที่ถนนเทพารักษ์กม. 21 เราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในเนี่ยของจริงมันหน้าตาเป็นยังไง คือคลังสินค้าเนี่ยนะมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบโลจิสติกของธุรกิจ location เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆมันจะทำให้ flow ของทรัพยากรที่เกิดขึ้นใน production line หรือกระสายการผลิตของเราเนี่ยมันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ location ของคลังสินค้าที่ดีก็มักจะอยู่ติดถนนใหญ่อยู่ใกล้ท่าเรือใกล้สนามบินอยู่ใกล้กับแหล่งขนส่งสินค้าใช่ไหมครับรวมถึงตั้งอยู่บนผืนที่ดินที่มันสามารถใช้ประโยชน์ทางอุตสาหกรรมได้อย่าง WHA เนี่ยจะมีอยู่1โครงการที่อยู่บนถนนเทพารักษ์กม. 21 เป็นที่ดินผืนใหญ่ที่สุดในย่านเลยประมาณ400ไร่ สมมุติว่าเราเป็นธุรกิจที่กำลังรีบแล้วเราต้องการขยายทันทีโดยที่เราไม่มีเวลาสร้างตึกเนี่ยคลังแบบที่เป็น general warehouse แบบนี้คือสิ่งที่จะตอบโจทย์คุณเพราะว่ามันสร้างเสร็จแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นคลังสินค้าหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถทำได้เลยซึ่งอันเนี้ยมันจะเหมาะกับธุรกิจที่มันไม่ได้ต้องการมันไม่มีความซับซ้อนมากมันไม่ได้มี requirement พิเศษอะไรกระบวนการมันเข้าใจง่ายทีนี้เวลาเราเข้ามาแล้วเรามองไปรอบๆเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนมันก็คือตึกโล่งๆมีพื้นมีเสามีผนังมีหลังคาหรือเปล่ามันทำเองก็ได้มั้งพี่บูมแต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัติมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของกฎระเบียบมีเรื่องกฎหมายมีเรื่องของมาตรฐานที่มันจะต้องทำให้ถูกต้องด้วยพอมันเป็นโรงงานอุตสาหกรรม แล้วทีนี้ ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยตรงนี้มันมีอะไรบ้างผมอยากเริ่มต้นจากที่ดินก่อนเลย พอเขาซื้อที่ดินมาเนี่ยแล้วเขาจะต้องการทำคลังสินค้าเนี่ยสิ่งที่เขาทำเขาต้องทำการถมที่ก่อนที่ดินเนี่ยมันไม่ได้ขนาดเล็กๆมันระดับ 8,000 ตารางเมตรอะแล้วมันต้องมีถนนอีกต้องมีรั้วด้วยต้องมีตัวอาคารอีกใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันเป็นงานก่อสร้างที่สเกลใหญ่มาก แล้วพื้นเนี่ยเป็นพื้นที่ถูกปรับระดับขึ้นมาจากให้สูงจากถนนเนี่ยประมาณ1.30 เมตรแล้วสเปคของพื้นเนี่ยก็ไม่ใช่พื้นคอนกรีตปกติเป็นคอนกรีตที่เขาเรียกว่า burnish floor อันเนี้ยมันจะมีความเรียบเป็นพิเศษแล้วก็มันจะอมฝุ่นน้อยรวมถึงว่ามันจะมีรอย crack รอยแตกเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากด้วยอย่างต่อมาก็คือเรื่องเสา เสาเนี่ยเขาจะทำ span มากว้าง 18 เมตรถามว่าทำไมต้อง 18 เมตรเพราะว่าเราสามารถเอา rack สินค้าเนี่ยที่เป็น rack มาตรฐานมาวางได้เลยโดยที่ไม่ต้อง modify แล้วก็ใช้งานได้ แล้วก็มีเรื่องของ ventilation คือผนังต่างๆเนี่ยจะมีการเจาะช่องเป็น louver รวมถึงบนหลังคาที่จะเป็น jack roof ด้วยมันจะทำให้เกิด cross ventilation ให้อากาศถ่ายเทภายในอาคารได้แล้วก็บนหลังคาเนี่ยถ้าเรามองขึ้นไปนะมันจะมีการเจาะช่องแสงเว้นเป็นระยะระยะซึ่งพื้นที่ช่องแสงเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 4% ของพื้นที่หลังคาทั้งหมดซึ่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ทำให้มันมีปริมาณแสงสว่างธรรมชาติตอนกลางวันเนี่ยเข้ามาอย่างเพียงพอช่วยให้ประหยัดพลังงานทำให้แอร์ทำงานหนักน้อยลงถ้าเราติดแอร์แล้วก็ทำให้ความร้อนที่สะสมอยู่ภายในอาคารเนี่ยมัน ไม่มากเกินไปด้วยนะครับ ทีนี้นอกจากเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยมันยังมีทั้งตัวห้องออฟฟิศที่เป็นห้องสำนักงานให้พนักงานนั่งทำงาน มีห้องน้ำมีระบบประปา มีไฟฟ้า รวมถึงถ้าเกิดเป็นอาคารที่ใหญ่เกิน 10,000 ตารางเมตร ก็จะมีระบบดับเพลิงด้วย มีทางหนีไฟ มีประตู มีแรมป์ต่างๆ ที่เราสามารถมาใช้งานได้ทันที ซึ่งถ้าจะพูดกันตามตรงนะ ในยุคปัจจุบันเนี่ยคลังสินค้าต่างๆเนี่ยมันหน้าตาคล้ายๆแบบนี้กันหมดแล้ว แต่ถ้าเราย้อนกลับไปประมาณสัก 20 ปีที่แล้วเนี่ย WHA เนี่ยคือเจ้าแรก ๆ เลย ที่นำเอามาตรฐานเนี่ยเข้ามาปรับใช้กับคลังสินค้าในประเทศไทย และคนที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นก็คือคุณจูนจรีพรนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่า คลัง General Warehouse แบบนี้มันยังไม่ตอบโจทย์เรา มันยังมีคลังอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบสั่งสร้างที่เขาเรียกว่า build to suit เดี๋ยวผมพาไปดู ที่นี่ครับคือศูนย์คัดแยกสินค้าที่ใหญ่ที่สุดของ Lex หรือว่า Lazada Express นั่นเอง คือออเดอร์ประมาณ 95% จากทั่วประเทศเนี่ยจะถูกมาจัดการที่นี่ คลังเนี้ยมีความสามารถในการรองรับพัสดุได้มากกว่า 1 ล้านชิ้นต่อวันนะทุกคน 1 ล้านชิ้นสุดยอดมาก พัสดุ 1 ชิ้นเนี่ยจะใช้เวลาเฉลี่ยในการ process จากเข้ามาเนี่ยไปจนถึงออกไปเนี่ยประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมง ซึ่งคลังที่มันมีความสามารถระดับเนี้ยมันจะต้องการ requirement อะไรพิเศษบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะไปสำรวจกัน ที่คลังของ Lex เนี่ยในวันหนึ่งนะมันจะมีรถขนส่งเนี่ยเข้ามาทำงานพร้อมๆกันเนี่ยเยอะมากๆทุกคนสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องออกแบบพิเศษให้มันทำงานได้อย่างรวดเร็วคือ ประตู loading ครับ โดยปกติเนี่ยคลังสินค้าทั่วๆไปนะประตู loading มักจะอยู่ฝั่งเดียวของอาคาร หรือเต็มที่ก็อาจจะ 2 ฝั่ง แต่ที่นี่มี 3 ฝั่งเลย แล้วก็มีจำนวนประตูที่เยอะกว่าปกติมากๆนะมากกว่าประมาณสัก 3-4 เท่า ซึ่งมันทำให้เวลาที่รถเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยมันสามารถ operate พร้อมกันได้ทั้งภูมิภาคแบบทั่วประเทศเลย แล้วใน 1 ช่องประตูเนี่ยเขาขยายไซส์ให้มันกว้างพิเศษด้วยนะคือดูระยะเสากับขอบของประตูชัตเตอร์ดิคือพอดีกันเป๊ะๆใช้ทุกตารางนิ้วให้เป็นประโยชน์ ความสูงของพื้นตรงนี้จะทำให้มันสูงพอดีกับที่รถถอยหลังเข้ามาปุ๊บเปิดประตูท้ายเนี่ยคนที่ขนของเนี่ยสามารถเข็นพัสดุเนี่ยลงมาจากรถได้เลย โดยที่ไม่ต้องยกแล้วก็ flow เข้ามาได้เร็วที่สุดนะครับทั้งหมดเนี้ยเขาทำไปเพื่อความเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนใช้แรงให้น้อยที่สุด เพื่อทำให้พัสดุเนี่ยมันสามารถส่งเข้าเครื่อง sorting แล้วไปต่อได้ ตอนที่เขาออกแบบตัวคลังเนี่ย ตัวแปลนของเครื่องจักรมันจะมาก่อน ดังนั้นเนี่ยเขาเลยออกแบบคลังทีหลังเพื่อให้มันสามารถฟิตเครื่องจักรเข้าไปได้ อย่างหนึ่งที่เขาจะต้องอัปเกรดคือ span เสา เขาต้องขยาย span เสาให้กว้างขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องจักรวางไม่ได้ แล้วก็พื้นเนี่ยก็มีการ up spec ให้มันสามารถรับ load ได้เพิ่มขึ้นอีก เพื่อที่นอกจากจะมีน้ำหนักของเครื่องจักร ยังมีน้ำหนักของพัสดุอีกจำนวนมาก แล้วนอกเหนือจากนี้ในคลังนี้ก็จะมีแบบโซนออฟฟิศที่เป็นโซนพนักงานนั่งทำงาน แล้วด้านนอกก็ยังมีลานจอดรถที่แบบสามารถรองรับปริมาณรถขนส่งได้อีกเป็นจำนวนมหาศาลเลย คือพอมันเป็นคลังแบบ build to suit อ่ะ มันสามารถ กำหนด requirement ได้กว้างมากๆ แล้วมันสามารถ customize ให้มันตรงกับความต้องการของธุรกิจนั้นได้เลย อย่างคลังของ Lex เนี่ยมันจะเป็นคลังของธุรกิจด้านโลจิสติกใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วการสร้างคลังแบบ build to suit เนี่ยมันสามารถทำให้มันเป็นตาม requirement ของธุรกิจประเภทอื่นๆได้หมดเลย อย่างลูกค้าเจ้าหนึ่งของ WHA เนี่ยก็คือ Volvo Volvo ก็จะมีคลังสำหรับเก็บรถยนต์ด้วย ซึ่งรถยนต์เนี่ยก็จะมีทั้งตัวรถมีทั้งอะไหล่นะฮะแล้วก็ต้องมีจุดสำหรับ inspect ตัวรถเพื่อเช็คก่อนที่จะส่งมอบ ทดสอบตัวรถ ทดสอบช่วงล่างอะไรแบบนี้เป็นต้นได้ด้วย และลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งของเขาคือ DKSH ซึ่งเขาเป็น distributor สินค้าด้านสุขภาพที่รายใหญ่มากๆ คลังของเขาเนี่ยจะต้องเป็นคลังที่ควบคุมอุณหภูมิ เพราะข้างในมันจะมียา มีเวชภัณฑ์ ซึ่งสิ่งนี้มันจะต้องถูกกระจายไปยังโรงพยาบาล ไปยังคลินิก ร้านค้าต่างๆ ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจอีกแบบหนึ่งที่คลังแบบ Build to Suit เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้อย่างครอบคลุม ซึ่งถ้าทำแค่นี้ก็คงไม่ใช่ WHA สิครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว WHA เนี่ยเขาทำคลังสินค้ากับธุรกิจโลจิสติกเนี่ยเป็นธุรกิจหลักก็จริง แต่ว่ายังมีธุรกิจอื่นๆที่รายล้อมทำให้ Ecosystem ของเขาเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นด้วย อย่างธุรกิจหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือเขามีมากกว่า 17 แห่งทั้งในประเทศไทยแล้วก็เวียดนาม มีที่ดินรวมกันกว่า 88,000 ไร่เลย แล้วโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ในนิคมต่างๆของเขาเนี่ยแน่นอนย่อมต้องใช้น้ำใช้ไฟใช้พลังงาน เขาก็มีธุรกิจ Utility and Power ด้วย ที่ทำหน้าที่ให้บริการด้านสาธารณูปโภคนะครับ ไฟฟ้า ประปา แล้วก็พลังงานหมุนเวียนอย่างครบวงจร แล้วเขาก็ยังมีธุรกิจดิจิทัลด้วยนะครับ ที่ใช้ระบบบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ จากที่ WHA Tower เพราะว่าเขาจะมีศูนย์ควบคุมส่วนกลางเนี่ยตั้งอยู่ที่นั่นทำให้ควบคุมนิคมเนี่ยได้จากระยะไกลเลย แล้วก็สุดท้ายคือธุรกิจ Mobility สำหรับธุรกิจอื่นๆที่เป็นลูกค้าของเขาที่ต้องการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีบริการให้เช่านะฮะทั้งตัวยานยนต์แล้วก็สถานีชาร์จนะครับรวมถึงซอฟต์แวร์ solution ที่ทำให้ทั้งหมดมันทำงานอย่างครบวงจรด้วย อย่างที่ได้เล่าให้ฟังไปทั้งหมดนะฮะเราจะเห็นว่าองค์กรอย่าง WHA เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนกับโครงสร้างพื้นฐานเนาะที่ทำให้ธุรกิจอื่นๆที่มาทำงานกับเขาเนี่ยสามารถต่อยอดได้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่คำถามคือแล้วผู้บริโภคอย่างเราเราเนี่ยเราได้อะไรคำตอบง่ายๆก็คือเราก็จะได้รับสินค้าและบริการจากธุรกิจเหล่านี้ ได้อย่างรวดเร็วขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นและอาจจะอยู่ในต้นทุนที่ถูกลงแล้วเมื่อสินค้าต่างๆพวกนี้มันถูกเก็บอยู่ในที่ที่เหมาะสมมันก็จะมาถึงมือเราโดยที่คงคุณภาพไว้ได้ด้วยนั่นเองก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับเรื่องราวของ WHA นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ให้ด้วยนะฮะแล้วถ้าเกิดคุณอยากเห็นคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้แต่เป็นแบรนด์ใดองค์กรไหนช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยวันนี้BoomTharisขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย